สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง หก หก เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด หก นะ จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกเก้าเก้าหกเนาะ ต่อไปพิเศษ หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า นะ หนึ่งสี่สอง สองห้าหนึ่ง ห้าสี่สอง หนึ่งห้าเจ็ด จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สองสี่สี่สอง ห้าสี่สี่ห้าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปปกติ สี่กับเจ็ด ห้ากับแปด เราจับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เจ็ดห้า ศูนย์แปดสี่ เจ็ดห้าแปด แปดหนึ่งศูนย์ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วี ไอ พี เก้ากับสอง สามกับหก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเก้า เก้าสองหก สามเก้าสอง สามหกศูนย์ หนึ่งเก้าสาม จับคู่ เก้าสาม สามเก้า เก้าหก หกเก้า สองหก หกสอง เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อวันนี้ เราเน้นสี่กับเจ็ด ห้ากับเก้านะวันนี้ อันนี้ทั้งสี่แนวทางนะ ระวังมันสลับกันออกเด้อ วันนี้ปกติกับเฉพาะกิจเลขมาแนวทางเดียวกันนะ กับพิเศษ วี ไอ พี ต่างจากเขาหน่อยเด้อวันนี้ แต่อย่าลืมหกกับเก้าเฉพาะกิจกับ วี ไอ พี นะ สี่เจ็ดหกเก้า สี่เก้าหกเนี่ย มาเหมือนกัน ปกติกับพิเศษ ปกติกับพิเศษ เราแตกสามสองวันติดกันแล้วนะ มันจะมาแบบนี้นะวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ พิเศษกับปกติเด้อบัดนี้ เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ